สวัสดีค่ะ สวัสดี FC หัวหน้าจร๊ยCATซิ่งและเพื่อนเพื่อนยูทูบชาว YouTube ทุกคนทุกท่านค่ะ จากงานสระ5 ไร่ มาทำอะไรในทุ่งนาคะคุณหัวหน้าจร๊ย หัวหน้าจร๊ยมาทำอะไรอ่ะ อ่ะ ฮะ โอ้ สายโหดไปไหน ทำไทยไม่ตอบแหม ไม่รู้อ่ะเดินลัดหน้าไว้ก่อนจ้า มุ่งตรงไปหา ต้นนี้แน่นอนเลย ตรงไปหาต้นนี้แน่นอนเลย อ้าว หัวหน้าไปเจ๊ก็ไป ถึงไหนถึงกัน โอ้ จวดจ้าสิจ้า สวัสดีค่ะหัวหน้า โอ้ยตาตาพาจะเพิ่งห่อมาจากวัดเลยนะเนี่ยทุกคน อุ้ยกลัว FC จะขาดตอน เนาะเผื่อเราจะได้เห็นเด็ดๆ จากหัวหน้าจร๊ยบ้างเนาะทุกคนค่ะ ใช่แน่นอน ตั้งลำตรงมาขนาดนี้ ใช่ต้นนี้แน่นอนค่ะทุกคนค่ะหัวหน้า ท่านจะทำอะไรเยี่ยงไรหรือ โอ้โห โอ้ยไม่ฟืนไหมเป็นแต่เอาไปเผา ถ่านดีแท้เนาะดูปะ โอ้อะ ว้าว ว้าว โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ แบบไหนคะ ต้นสะเดาต้นแรกโอ้ ว้าว โอ้ว้าวว้าวไหมคะโอ้ว้าว โอ้โห นี่ค่ะ โอ้ โห สายโหดจอมทำลายค่ะ ไม่เหลือรอค่ะ โอ้ ใจเย็นนะท่านใจเย็นนะ ฟันยังไม่ได้เปลี่ยนนะจ๊ะ ฟันแมวยักษ์ยังไม่ได้เปลี่ยนนะจ๊ะช้าๆก็ได้จ้า ช้าไม่ได้หรอก ช้าทำไมมันไม่ใช่สไตล์ <laughs> มันไม่ใช่สไตล์หัวหน้าจร๊ยเนาะ เรื่องช้าๆน่ะไม่โอ้ เอ้ จวดจ้าดใช้ไร โอ้ โอ้ นี่ ชักช้าอยู่ใหญ่จัดไปอย่าให้เสีย โอ้ ดีนะที่มาฐานเนี่ยทุกคน โอ้เกือบพลาดช็อตเด็ดเนาะ เจ้าไข่ลาน โอ้ เขาจะเอาต้นนี้ออกแน่นอนเลย จะเอาต้นนี้ออกแน่นอนเลย หัวหน้าจะทำเยี่ยงไร โอ้ โอ้โห โอ้โหรากไม้เยอะมากมายเลยนะครับ โอ้ อันนี้นะ โอ้ ว้าวว้าว ไม่เหลือหรอ ไม่เหลือหรอจัดไป โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไม่ไหวค่ะโอ้ย โอ้ยจกขาขาก่อนเถอะพี่อันอายเอ้ย อายเอ้ยจกขาขาก่อนจ้า เนาะ เอ้ยแมวยากกับ7 ปีแล้วเด้ สีคือสีเทาอยู่เด้ล่ะแมนว่าเนี่ย 7 ปีย่าง8 ปีแล้วนะจ๊ะน้องแมวยักษ์คันนี้อยู่กับเรามาได้นมนานเหมือนกันเนาะ เอ้ย FC ว่ายังไงสภาพ8 ปี สภาพ8 ปีเป็นยังไงบ้างจ๊ะขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยประมาณไหนแบบไหนคะน้องแมวยักษ์นี่7 ปี8 ปีอ่ะ ประมาณพฤษภานี้ก็ได้8 ปีอ๋อเนี่ย8 ปีนะจ๊ะ เอ๊ะเขารักเขาห่วงเขามากเลยนะหัวหน้าจร๊ยเนี่ย โอ้ ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าโพน มาโกยโพนออก ภาษาเขมรเขาว่าตะโม โยตะโมจันโยดอมเชอจันก็คือเอาโพนออกเอาต้นไม้ออกเนี่ย โอ้โห เอาต่อไม้พี่องศาเขาประมาณนี้โอ้ โอ้โอ้ ตีลังกางัดเลยตัวเนี่ย เอา ฮัลโหล ว่าไงคะ โอ้คุยกันหน่อยไม่ได้หรอ FC หัวหน้าจร๊ยหรือเปล่าเนี่ย เอา ขวดออกให้มันเบิดข้างๆขวดออกให้มันเบิด ขวดออกให้ดีขวดออกให้งาม นี่แหละค่ะ การทำงานหัวหน้าสไตล์จร๊ย จะต้องกดไว้ดูก่อน กดไม่ได้แล้วค่อยโกย <laughs> ถ้าคนอื่นเขาอาจจะโกยก่อนแล้วก็ค่อยผลักเนาะค่อยกดค่อยดัน โอ้โอ้ตีตีตีแล้วตีแล้วหนูหนู มันมุดไปข้างตรงนั้นไม่ใช่เหรอตรงข้าม อ๋อเข้ารูแล้ว โอ้ย โอ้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  โอ้เสียดายหนูจ้า เอาไปก่อนไปไปก่อนไปก่อนจ้า หนูอยู่ไหนจ้าเอาเปิดเปิดเปิด หาหูหาหูมันเลย ตาตา ตาตาหาหนู แมนตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เจ๊เพิ่งเห็นตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ยุใหญ่คือเข้าไม้นี่แหละ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าไม้นิดนึง
นี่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 
คือรุ่นเนี้ย
นี่ โอ้โอ้ยไอ้หนูหนูก็อยากหานะคะทุกคนค่ะ แม่โคสามสวัสดีค่ะ หนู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  โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
มีไม่ต้องกลัว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพลือเขาก็จะ มา เราอย่าเพิ่งสนใจหนูนะคะเราสนใจหัวหน้าจร๊ยก่อนนะจ๊ะอยู่กับน้องแมวยักษ์เจ้าไขลานก่อนสักครู่นะคะเรื่องหนูเดี๋ยวก่อนนะสแกนไว้ดีๆก็พอ
เห็นอยู่ว่าเป็นหนูเองไม่ยอมมาไล่เอา
นี่มันเข้ารูนี่แล้ว
มันเข้ารูมันเข้ารู เดี๋ยวเอาแมวมาหาหนูอยู่ในรูมาข้างพลือ <laughs> โอ้โห หนึ่ง ว้าว โอ้โอ้ยัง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 
คนเห็นก็
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หัวหน้าสุดจัดปลัดบอกเลยนะครับ จัดไปสไตล์หัวหน้าโหดบัญหาสามชาจัดไปตะเลเต็มแช่งตะเลเต็มแช่ง
ไม่ไปครับ
โอ้ไม่ไปไปไปไม่เหลือครับ
ไม่เหลือครับผม
สว ยงามอารามตาจ้าเรียบร้อยครับผม โอ้โห
เมื่อกี้ไปไหนไปมา
หาคุณดินเหรอ
ไม่ใช่เพิ่งบอกเขาอยู่เด็กบอกเขาแล้วว่าตัดแล้วเด็ก บอกเขาแล้วว่าตัดแล้ว โอ้โห หัวหน้าจร๊ย ท่านจะ พลิกแปลงอะไรอีกหรือ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย อันนี้งานจอบก็มานะจ๊ะจอบอีกแล้ว นี่ก็จอบเด้พี่น้องจอบสุมือสุเบนมือว่านก็จอบสุโมงหนึ่งมื่อนี้ก็จอบอีกสุโมงหนึ่ง หกล้อให้นับตัวถ่ายอยู่พูดข้างทางหมดเด้อค่ะนับตัวถ่าเลย เพราะว่า จะเพิ่งขออนุญาตมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศฝาก FC ของจะเพิ่งก่อนนะคะ เอาตี อ้าว รัว อึบอึบ อุ้มไปไหน หัวหน้าขาจะอุ้มไปไหนคะ แหม เบาได้เบาพี่เบาได้เบา <laughs> เอา ดันดันดันแล้วครับ ดันไปไหนล่ะครับ นายจรวยท่านนี่ เรื่องล้มต้นไม้ไว้ใจจรวย <laughs> อ๋อเขาจะเคลียร์ ตรงนี้ให้มันดูสะอาดสะอ้านตา โอ้เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย เอาได้จรวยจัดให้ เอา อะไรอีกหรืออยู่ตรงนั้น โอ้สงสัยงัดรากอะไรแล้วอะแมนคักๆงัดรากขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกุยรากออกมามันมดแล้วไปตากแดดค่อยไถเก็บออก มันก็สิสลบอยู่ในห่วงตัวลูก ดู ดู ดูดูครับดูครับ FC ครับดูสิครับดูสิครับ อามน้อยทำอะไรดูสิครับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวค่อยมาชมอันนี้เดี๋ยว โอเคหัวหน้าจร๊ยก็ทำได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย แป๊บแป๊บงานจ็อบก็ทำแป๊บแป๊บเนาะทุกคนเนาะ พอได้ยืดเส้นยืดสายงั้นคือไม่ใช่สไตล์หัวหน้าจร๊ยค่ะทุกคนค่ะโอเคค่ะจะเพิ่งก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย FC ทุกคนทุกคนนะคะทั่วทิศทั่วไทยทั่วแดนทั่วโลกไปโลดค่ะ เด้อบ๊ายบายเด้อแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีหลายๆค่ะ